ค่ะเกิดเหตุคนร้ายชิงทองขึ้นนะคะในพื้นที่จังหวัดลำพูนค่ะน่าจะได้ติดตามข่าวกันมาบ้างแล้วล่าสุดทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จังหวัดลำพูนก็สามารถติดตามแล้วก็จับกุมคนร้ายที่ไปก่อเหตุชิงทองย่านนิคมอุตสาหกรรมเอาไว้ได้แล้วนะคะหลังก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปกบดานในโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พลตำรวจโทปิยะตาวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 แถลงการจับกุมนายเอกสิทธิ์หรือว่าต้นคำใสอายุ 35 ปีค่ะเป็นชาวตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่ก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์เป็นทองรูปพรรณน้ำหนักรวมกว่า 9 บาทนะคะที่ร้านทองเส้งเฮงบนตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนค่ะหลบหนีไปได้โดยตำรวจภูธรนิคมอุตสาหกรรมร่วมกับชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรเมืองลำพูนนะคะก็ได้ติดตามคนร้ายจากภาพวงจรปิดตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์คันที่ใช้หลบหนีนะคะรถคันที่ใช้หลบหนีหมายเลขทะเบียนกไก่จจาน400 ลำพูนค่ะโดยเจ้าของรถคือนายไพโรจน์สาครอายุ 55 ปีซึ่งเจ้าของรถบอกว่านายเอกสิทธิ์เนี่ยนะคะเป็นคนรู้จักได้มาขอยืมรถบอกว่าจะไปทำธุระค่ะแล้วก็ได้นำมาคืนแล้วก็กลับออกไปณตอนนั้นไม่ทราบเลยนะคะว่านำรถไปก่อเหตุชิงทรัพย์ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้ที่ห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลป่าตันอำเภอเมืองเชียงใหม่นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ
อีกหนึ่งคดีนะครับเป็นเหตุชิงทรัพย์ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับก็มีผู้ก่อเหตุ2รายร่วมกันชิงทรัพย์เป็นรถจักรยานยนต์ที่ผู้เสียหายได้เสียบกุญแจรถคาเอาไว้นะครับขณะหลบหนีผู้เสียหายก็วิ่งตามทันเกิดฉุดกระชากกันขึ้นรถแล้วก็ทำให้รถล้มก่อนที่คนร้ายจะใช้มีดออกมาขู่แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายหลบหนีไปตำรวจก็ได้ติดตามตัวมาได้1คนคือนายจัดสือส่วนเพื่อนร่วมก่อเหตุก็คือนายจนูนะครับหลบหนีไปได้โดยทั้งคู่ก็มีประวัติเคยถูกจับกุมในคดีอื่นมาก่อนอีกด้วยนะครับ